อาการกระด้างกระเดืองของหมู่พระประยุรญาติ จิตใจไม่พร้อมที่จะฟังธรรมเนี่ย พระองค์ก็ทรงแสดง ยมกปาฏิหาริย์นะพระองค์ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะ ขึ้นไปเดินจงกรมบนอากาศ แล้วก็ยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงมา ท่ามกลางหมู่ญาติ ฝนโบกขรพัดเนี่ยคือฝนสีแดง ตกลงมาผู้ใดปรารถนาให้เปียก ก็จะเปียก ผู้ใดไม่ปรารถนาจะให้ ฝนนั้นถูกตัวฝนนั้นก็จะไม่ถูกตัว พอเห็น ความมหัศจรรย์ดังนั้นบรรดาเจ้าสากยะก็ยอมทำความเคารพเนี่ย นี่คือ ความเป็นมาเป็นไปนะ จากนั้นเมื่อเข้าไปศึกษาในสองสำนักเนี่ย สำนักแรกได้อากินจัญญายตนฌานสำนักที่สองคือท่านอุทกดาบส ได้บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนฌาน พระองค์ทรงมองเห็นว่าไม่ใช่ทางหลุดพ้น เมื่อไม่ใช่ทางหลุดพ้น ทางหลุดพ้น จะต้องมีอยู่นะ จากนั้นพระองค์ก็ทรง ค้นหาอุบายวิธีในการที่จะหลุดพ้นด้วยพระองค์เอง โดยเสด็จจากเมืองราชคฤห์นะ ระยะทางประมาณ90กิโลจากเมืองราชคฤห์มาถึงคยาเนี่ย มายังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แล้วก็ เข้าไปประทับ อยู่ที่ ภูเขาแห่งหนึ่งมีถ้ำ เรียกว่าภูเขาตุงคสิริภูเขามีสันฐานเหมือนหัวช้างนะ แล้วก็เข้าไปบำเพ็ญ ทุกขกิริยา อยู่ใน ถ้ำ ตุงคสิริเนี่ย มาบำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย6 ปี เหล่าภิกษุปัญจวัคคีย์ ที่ได้เคยทำนายทายทัก ตอน ที่ ประสูติได้5 วันนะ ก็เชิญพราหมณ์108มาทำนายทายทัก มา ถวายอาหารแล้วก็คัดพราหมณ์ที่มีฝีมือมาทำนายทายทัก พราหมณ์6 คนนะ พราหมณ์7 คน ทำนายทายทัก2นัยยะ นัยยะแรกถ้า อยู่ครองเรือนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเสด็จออกบรรพชา จะเป็นศาสดาเอกของโลกเนี่ย ส่วนโกณทัญญพราหมณ์เนี่ย เป็นผู้ มีวิชาที่แก่กล้า ทำนายทายทัก ในมติเดียว บอกว่ามหาบุรุษผู้นี้ต้องเสด็จออกบรรพชาแน่นอน แล้วต้องเป็นศาสดาเอกของโลกนะ จากนั้นพราหมณ์ย้ายแยกกันออกไป ก็ไปสั่งบรรดาลูกหลานพราหมณ์นะ ว่า ถ้าพระราชกุมารนี้ออกบวชวันไหนเนี่ย ให้บรรดาลูกหลานเนี่ยออกบวชตามเสด็จ แล้วจะได้ฟังธรรมนะแล้วจะได้บรรลุธรรม ก็ ปรากฏว่าเมื่อพระองค์ เสด็จมายังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย ลาวลูกหลานพราหมณ์ ในพราหมณ์7 คน 8 คนนั่นนะ ปรากฏว่า มี อยู่เพียง ลูกหลานของพราหมณ์4 คนเท่านั้นเองนะ ที่ยินยอมออกบวชตาม โดยโกณฑัญญพราหมณ์เป็นผู้ชักชวน และนอกนั้น ไม่สมัครใจที่จะออกบวช กลุ่มภิกษุที่บวชติดตามมี5จึงเรียกว่ากลุ่มปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็มาเริ่มปรนนิบัติ ถวาย ความ คือถวายความอารักขานะช่วยอำนวยความสะดวกนะ ปรนนิบัติพระโพธิสัตว์อยู่ที่ถ้ำสัตบัญญคูหาเนี่ย พออยู่ต่อมาเนี่ย พระองค์ทรงกระทำทุกวิธีนะ คือวิธีการของนักบวช ในยุคนั้นนะ หรือยุคนี้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ย นักบวชเนี่ย ชาวฮินดู นักบวชทั่วๆไปเนี่ย จิตใจของนักบวชเนี่ย มีความปรารถนาสูง คือต้องการหลุดพ้น ต้องการบรรลุธรรม แต่ว่าการหลุดพ้น จะเกิดขึ้นได้เนี่ยบรรดานักบวชเหล่านั้นมีความเข้าใจว่า ต้องเกี่ยวเนื่องด้วยพระเจ้าเบื้องบน คือต้องทำให้พระเจ้าเบื้องบนเห็นใจ สงสาร แล้วพระเจ้าเบื้องบนก็จะ ประทานความหลุดพ้นมาให้นะ วิธีการที่จะกระทำให้พระเจ้าพอใจนะก็มีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง ก็คิดตามภาษาของปุถุชน ปุถุชนคนเราชอบอะไรอ่ะ ปุถุชนคนเราก็ ชอบกามคุณอารมณ์ นักบวชประเภทแรก ต้องการจะเอาใจพระเจ้า ก็บูชาพระเจ้าด้วยกามคุณอารมณ์ เราจะเห็นว่า โบสถ์ของชาวฮินดูนะ เราเข้าไปในใจกลางโบสถ์เนี่ย เครื่องสักการะบูชานะแท่นที่ตั้ง สิ่งอัน เป็นที่สักการะบูชาเนี่ย เขาบูชาอะไรนะ เขาบูชาอวัยวะเครื่องเพศ อวัยวะเพศหญิงเรียกว่าโยนี อวัยวะเพศชายเรียกว่าศิวลึง เราก็จะเห็นว่าในโบสถ์ก็จะมี เอาหินเนี่ยมาสกัดเป็นรูป อวัยวะเพศหญิง แล้วก็ มีอวัยวะเพศชายเสียบอยู่ ทำไมจึงบูชาอย่างนี้เพราะพระเจ้าก็คงจะชอบ สิ่งเหล่านี้ แล้วก็วันดีคืนดีก็พากันไปเสพกาม ผู้หญิงผู้ชายไปเสพกามบูชาพระเจ้านะ จิตรกรรมฝาผนังก็จะมีภาพ ผู้หญิงผู้ชายเสพกามกัน อันนี้เพื่อ บูชา พระเจ้านะ เมื่อพระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าก็จะมอบความหลุดพ้นมาให้นะ นักบวชประเภทที่หนึ่งเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคนะ ประพฤติตน หมกมุ่นไปในกามคุณอารมณ์ ส่วนนักบวชประเภทที่สองเนี่ย คิดว่าการที่จะให้พระเจ้า ประทานความหลุดพ้นมาให้ได้นั้นเนี่ย ต้องทำให้พระเจ้าเห็นใจ ในการที่จะทำให้พระเจ้าเห็นใจต้องกระทำตนให้น่าสงสาร วิธีทำตนให้น่าสงสารก็คือทรมานตนเอง ก็เลยมีวิธีทรมานตนเองด้วยหลายหลากวิธี เราจะเห็นนักบวชเอาตะปูมาตอก แล้วก็นอนทับบนตะปู เอาหนามมาวางนอนทับบนหนาม แล้วก็บางทีก็กำมือไม่แบจนกระทั่งเล็บเนี่ยทะลุหลังมือขึ้นมาอย่างนี้ก็มี นี่คือทรมานตนเอง พระพุทธองค์ทรงทดลองหมดทุกอย่างนะอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทรมานตนเอง แล้วก็ ทรงกระทำให้ยิ่งไปฝ่านักบวชที่เขากระทำกันเนี่ย ที่เขากระทำกันอยู่ ก็คือทรมานพระองค์เองเนี่ย ด้วย สามวิธีนะ สามวิธีก็คือ กั้นลมหายใจเข้าออกเรียกว่าลมอัสสาสะปัสสาสะ ลมหายใจเมื่อออกเข้าออกทางจมูกไม่ได้ ลมหายใจก็ตีขึ้นไป ข้างใน แล้วก็ไหลออกมาทางรูหู ทำให้เกิดเสียงดังฮู้ดังอู้ที่ช่องพระกันเนี่ย แล้วก็ ประการที่สอง ใช้ พระชิวหา กด เพดานนะ ใช้พระชิวหากดเพดาน กั้นลมอัสสาสะปัสสาสะนะ แล้วก็วาระสุดท้ายนะ ไม่บริโภคอาหาร เริ่มจากการบริโภค จำนวนหนึ่งแล้วก็ลดลงลดลงลดลงจนกระทั่งไม่บริโภคอาหารเลย เมื่อไม่บริโภคอาหารพระวรกายก็เกิดการทรุดโทรม ผิวพรรณวรรณะที่เคยผ่องใสก็คล้ำไปนะ ทำให้ เกิดอาการ ส่วนเซนะ จะล้มลงนะ พระองค์ทรง ทรมานร่างกายจนถึงขนาดนี้ ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้นะ ในนั้นได้กล่าวว่า ท้าวสักกะคือพระอินทร์เนี่ย มาแสดงนิมิต ให้ปรากฏนะ ก็คือ นำพิณ มาดีดให้ฟัง ขึงสายพิณ สายที่หนึ่ง ขึงหย่อนหย่อน ดีดแล้วเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ไพเราะนะ สายที่สองขึงตึง พอดีดปั๊บสายขาด ขึงใหม่สายที่สามขึงพอดีพอดี เสียงพิณดังสนอไพเราะสนอโสดเนี่ย อุปมาอุปไมยนี้เลยเกิดขึ้นในน้ำพระทัยของพระองค์ ว่าการ หมกมุ่นอยู่ในกามคุณอารมณ์เนี่ย ไม่สามารถจะตรัสรู้ธรรมได้การทรมานตนเองให้แสบเผ็ดชีวิตก็จะแตกดับเปล่า ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้นะ ส่วน การที่จะกระทำให้หลุดพ้นเหมือนกับพิณที่ขึงพอดีพอดี เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา น้ำพระทัยก็เลยมองเห็นว่าหนทางแห่งความหลุดพ้นนั้น คือมัชฌิมาปฏิปทา จากนั้นพระองค์ก็เริ่ม เสวยอาหาร พอเสวยอาหารมีพละกำลังวังชา ที่ เข้มแข็งขึ้นมานะ